ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลําเพลิน OFFICIAL ครับ เจสุ ป๋าเจสุมียันแขวนคอนี่เข้าได้เนี่ย
หนูกับป๋ามดคนละใบติดไว้ติดกระเป๋าไว้ไงก็เลย
อ๋อ
เพลงเอียงก่อเพลงใหม่
สาวสำไยใจแตกจ้ะแม่
สาวสำไยใจแตก ม่วนได้เหรอ
แม่ว่าจังไหนแม่
อะไรก็แช่ด้วยจ้ะแม่สวัสดี
ไม่ใช่สูเขารู้จักเพลงเจ้ายุทธตัวแม่มาไหนแต่ว่าเจ้าดังไปนี่เนาะ
กดอยู่แล้วสาวน้อยช่วงนี้สาวน้อยเป็นไอดอลกดอยู่แล้ว
โอ้ยมีแต่คนจะหักเป็นจะหักเนาะเอาคนนี้ก็มาออดิชั่นเหรอครับผม อ๋อนึกว่ามาออดิชั่นกับเขาโอ้ยหลานสาวจากปีละล่ะ15 ปียังเรียนอยู่ป่ะนี่
เรียนอยู่จ้ะจบแล้วเดือนหนึ่ง
อ๋อจบม.3ดิม.3ดิอ๋อ
เปิดทำการแสดงนะครับ
มาขอให้ผ่านขอให้โดนขอให้ได้จ้า
บ้านน้องตาเซียง วันนี้พี่ก็นอนอยู่บ้านน้องตาเซียงบ้านนอนบ้านพี่ แมน อันนี้รู้จักกันมากันหรือว่ามาคนละ
ครับ อันนี้เขาเกิดอะไรกันขึ้นครับ อะไรเขาอะไรขึ้นครับ
อยากให้ไทยคลิปว่าคือปิยพร
ฮะ
พอเลย นอนอย่างเดียวแม่โคตรอย่างเดียวเลย
ซื้อแล้วแหละคือมาผาดวิ่งเลยนะ
โอ้ยเขาซุ่มมาอย่างกันนี่
เอาเรียกว่าคนนี้เขาแล้วแล้วเขาเฉิดฉายแต่ไม่
บ่หน้าบ่อาบต้องพกพิษก่อน
วันนี้เราเล่นตะเวน
เล่นแต่เป็น
ว่าเล่นแต่ ไม่ใช่เราประชุมไง
อันนี้อะไร
มันไม่ได้เป้าแสดงว่ารับพอดี
น้องครับเองก็ ประชุมครั้งแรก โอ้ มาเลยมะเขือ
ขายบัตรขายบัตร
ไปเลย ไม่ว่าได้ไปพบพ่อใจดีเลย ตัวละลาได้กันนี่ อีนี่ โอ้ย แต่ลาไปขึ้นห้าง
วันนี้วันประชุม
เดี๋ยวซึ่งนักเลยมือเนี่ย
ปาดลิเกหน่อยดิ
แต่ว่าโตกันยังมา สวย
ว้าคืองามเนี่ยนะว้า
เดี๋ยว น้ำหอมเบอร์จะขวดลูกหอมผม
เฮ้ยนะห้องน้ำดีวันนี้มีห้องอาบน้ำแต่วันนี้
มีแต่คนบอกว่าสวย
ไม่ไหวแล้ว
เนอะ
พอเบิ่งนะข้าเจ้าไปเบิ่งหลานที่กีตาร์
เบิ่งรูปมีเฮาวะดิมีเฮาวะ บักขาม
เอา โอ้ยเนาะ ให้แต่ผู้เดียวเด้อ โอ้ยเนาะ
ความจริงคือดาวมีไว้เบิ่ง
หนูรู้แล้วว่าต้องให้ผู้หญิงพี่น้อง
ไหนอ่ะ บอกมาเผื่อเนี่ย มะขามเทศอ่ะ สาธุ ขอขี้แตก มึงคาตาคาตูด
วันที่ 15 ก่อน
เออ
เดี๋ยววันที่ 15 ก่อน
เออ กูจะดูดิเนี่ย
โอ้โห
ยังจ้ะ ดำดงเจอแน่ พี่นุ่น พี่นุ่น พี่ FC
ซุ่มไทยไหนนี่
ทดสอบ เอามา พอดีแข่งกรรมการบ่ได้มา
ครับ
คือว่าแข่งกรรมการบ่ได้มา ทีมงานเฮาออกมา ออกมา ลูกเต้า อาจารย์ดนตรีครับ มาไหว้พระก่อนครับ ไหว้พระก่อน เพราะว่ามือมิกมานี่แล้ว เพราะว่าทั้งหน้าเวทีให้เพิ่นประชุมกัน ท่านั้นเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวพี่กุ้งกำลังจะปูผ้าปูเสื่อ
นี่ครับ สาธุ
วันนี้วันพฤหัสนะครับ ฤกษ์งามยามดี มื้ออื่น 9 โมงเช้า ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา เอฟซีสาวน้อยแพงเฮา กำลังใจคนละแชร์ เพลงผลงานของพี่ปันปันนะครับ คนเมาก็มีหัวใจ เวอร์ชั่นผู้หญิงนะครับ
ครับ
กำลังใจคนละแชร์ ถล่มแชร์ ถล่มคอมเมนต์ พร้อมๆ กัน 9 โมงเช้า
โอ้ย เขียนคิ้วให้เท่าๆ กันเด้อ นั่น โอ้ รีบเขียนใหญ่เลยนั่น เออ อย่าเอียงข้างสูงข้างเด้อ น้องๆ น้องๆ หางเครื่องกำลังแต่งหน้ากันใหญ่แล้วครับ <laughs> ครูไก่ดูด้วยนะ คิ้วไหนเอียง ปรับ 10 บาทป่ะที่เอียงเนี่ย ปรับ 10 บาทไหม 100 เลยเหรอ เออ
ต้องใจได้ปรับทุกคนนะ เพราะว่า
ครูไก่อยู่ไหน ครูไก่เช็คศิลปินด้วย ได้เวลาสวดมนต์ไหว้พระ น้องๆ แดนเซอร์คนไหนอยู่ในบริเวณข้างในออกมาเลยลูก ถึงเวลาแล้ว อาจารย์นักดนตรีมาโฮมกันอยู่ฝั่งพี้ครับ เพียอยู่ฝั่งเต็นท์หลังรถตู้เพีย
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
<laughs> เออ ได้ครับ นั่งเลยครับอาจารย์ครับ
วันนี้สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ประชุมนะครับ
เอาไป กทม. เมื่อกี้เล่น 6 โมงเย็น พอได้มีเวลา มีแต่นบใส่ไผนบใส่มัน นบมือใส่หัว
เน็ตไวป่ะ ถ้าทูมูฟอะเร็ว
เราสวดมนต์ไหว้พระเสร็จก็จะไปมิกซ์เสียงต่อนะครับ เดี๋ยวก็ประชุมพูดคุยกันแป๊บหนึ่ง
เอามา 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 กว่าจะโยนหลายตัว
โอ้ย แม่จีฝ้ายไหม บ้าน
แอดมินอยู่ไหน แอดมินหกเจ็ดคน
ฝนตกปะเนี่ย ฝนตกปะเนี่ย
มารายงานตัวหน่อยดิ แอดมินอยู่ไหน เดี๋ยวจะสั่งงานหกเจ็ดคน
ฝ้าย วันนี้มาแต่เร็วเลย วันนี้มาแต่เร็วดิ เออ ฝนฟ้าร้อน ร้อนแดดเพราะอะไรเนี่ย ครับผม คลิปนี้เท่านี้นะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวสน ลำเพลิน Official ด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อุ้ย ตัวสุดท้าย